พักจากรองเท้าวิ่งสักคลิปนะครับ เพราะผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรองเท้า sneaker จะเรียกว่ารุ่นใหม่ดีไหม จาก Adidas Originals สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไป เรียกว่ารีวิวก็ได้ครับ รีวิวรองเท้าเป็นรองเท้า sneaker บ้างนะครับ รองเท้าผ้าใบ casual ใส่ชีวิตประจำวันบ้างนะครับ จากแบรนด์สามขีดนะครับ T Stripe นะครับนั่นก็คือ Adidas ที่อยู่ในนี้นั่นเองนะ เห็นปกก็รู้แล้วล่ะนะครับเออ Adidas Original เนี่ยหรือว่าเป็นพวก sneaker นะครับก็จะเป็นกล่องลักษณะกล่องสีฟ้ากล่องคลาสสิกนะครับนะครับลาย ทรี โฟร์ นะครับก็คือเป็นลายแบบนี้นะลาย Adidas Original นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรเนาะเห็นอยู่แล้วมันจะถามอีกนะครับ เอาละและนี่ก็คือ ผูกเชือกก่อน Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง หรือว่า เอส แอล เจ็ดสิบสอง ก็ได้นะครับอ่ะคู่นี้นั่นเองนะครับ ก็เท้าความกันนิดนึงนะครับณปีนี้ผมว่าทาง Adidas เองนะครับได้มีการออกนะครับรองเท้าเรียกว่าย้อนยุคหรือว่า Old School ก็ได้นะครับ ออกมามากมายเลยนะ แล้วก็กลับมาฮิตกันเยอะด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samba นะครับ เป็น Gazelle นะครับ Adidas Superstar ก็ยังแบบฮิตจนถึงทุกวันนี้นะครับ Samba นี่บอกเลยว่าใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองผมก็ได้เคยรีวิวไว้ด้านล่างแล้วด้วยนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับทาง Adidas ได้เปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่ จะเรียกว่าใหม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่ารีเมคละกัน เอากลับมาทำอีกครั้งนะครับ นั่นก็คือ Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง คู่นี้นั่นเองนะครับ เอส แอล เจ็ดสิบสอง เนี่ยต้องบอกกันเลยว่ามันเป็นรองเท้าวิ่งนะ เป็นรองเท้าวิ่งมาก่อนนะครับ ก็คือเมื่อปี เจ็ดสิบสอง นะ ใครเกิด มีใครเกิดบ้างแล้วครับ ที่ติดตามผมอยู่มีไหมเออ เอาเป็นว่าถ้าไม่มีก็ เจ็ดสิบสอง เนี่ยย้อนไปกี่ปีแล้วอะสี่สิบ ห้าสิบ ปีที่แล้วเหรอ เออ ประมาณ ห้าสิบสอง ปีที่แล้วนะ เรียกได้ว่าเทคโนโลยีก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ดึงมาจากเทคโนโลยีเมื่อครึ่งศตวรรษที่แล้วนั่นเอง แต่จุดเด่นของเขาก็คือมันมีความแบบเก๋าอะครับ มีความคลาสสิกของมันอยู่ในตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ ในปีนี้ทาง Adidas ได้เอามาเขาเรียกว่า remodel ก็ได้นะครับ รีเมคทำใหม่หลายๆรุ่นนะครับ รวมไปถึงเจ้า เอส แอล เจ็ดสิบสอง คู่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คือตอนผมเห็นตอนเปิดตัวนะ เปิดตัวทีแรกนี่คือแบบถูกใจอ่ะ ไม่รู้เป็นไรอาจจะแบบเป็น fanboy Adidas คนหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือมันหน้าตามันคลาสสิกอะครับ คือ Samba เนี่ยก็ก็เก๋าก็สวยอยู่แล้วล่ะ ผมว่าใครที่เป็น อาจจะไม่ต้องแฟน Adidas แต่โดยเฉพาะแฟน Adidas เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะต้องมี Samba อยู่ในบ้านกันทุกคนไหมเออถ้าใครเป็น fanboy Adidas นะครับแต่พอเป็น เอส แอล เจ็ดสิบสอง เนี่ยผมว่ามันมีกลิ่นไออะไรบางอย่างที่มันมันดูคลาสสิกมันดูเก๋ากว่าตัว Samba ด้วยนะอันนี้เป็นมุมส่วนตัวของผมเองนะครับก็ลองไปดูกันนะตอนเปิดตัวเนี่ยผมเห็นแบบมีสีแบบหลากหลายเลยเพียบเลยนะครับสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีเทาคือ Adidas เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจับคู่หรือว่า match สีดีไซน์รองเท้าได้แบบสวยงามทุกคู่ด้วยนะครับอาจจะเพราะด้วยตัวดีไซน์ของรองเท้าเองนะครับผสานกับตัวสีที่เขาเอามาจับคู่กันได้แบบอย่างลงตัวทำให้ความคลาสสิกแล้วก็ความสวยงามของ Adidas Originals ทุกรุ่นนะครับรวมไปถึงรองเท้าวิ่งด้วยสังเกต ต่อให้เพื่อนๆบ่นว่าเบื่อ Pro สามยังไงแต่ผมเชื่อว่า Adios Pro สาม ที่ออกสีใหม่มาเรื่อยๆเนี่ยมันก็สวยงามเกือบทุกสีเลยนะว่าไหมเออเอาล่ะไปลองทำความรู้จักกับเจ้าตัว Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง คู่นี้กันนะครับ เรามาดูการดีไซน์ก่อนนะครับดีไซน์ก็เรียกได้ว่าดึงหรือว่าเขาเรียกอะไรเอารองเท้าในยุคนั้นน่ะยุคเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยเอามาทำใหม่แบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าใช้เทคโนโลยีแล้วก็รวมถึงวัสดุที่เป็นวัสดุสมัยใหม่นะครับเริ่มจากตัวบริเวณ upper นะครับ upper เนี่ยจะเป็นไนลอนครับเป็นผ้าแบบไนลอนเนี่ย ได้ยินเสียงไหม โทษทีนะครับถ้าทำให้รำคาญเป็นผ้าไนลอนคือเป็นรองเท้าผ้าใบจริงๆผ้าใบที่ถูกต้องคือแบบนี้เลยเป็นผ้าใบจริงๆนะครับในส่วนบริเวณ upper สีขาวนะครับแล้วก็แถบสามขีดตรงกลางนะครับจะเป็นหนังเป็นแผ่นหนังนะครับซึ่งเป็นแผ่นแบบคลาสสิกอ่ะเป็น Adidas Original คล้ายๆเนี่ยบนตัวกล่องนะก็จะเห็นนะครับว่าแถบสามขีดอ่ะมันจะเป็นฟันปลาหยิกหยักหยิกหยิกหยักนะครับซึ่งในส่วนของตัวแถบสามขีดบน เอส แอล เจ็ดสิบสอง ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับสามขีดเต็มๆเป็นหนังนะครับแล้วก็ตัวบริเวณด้านข้างนะครับก็จะเป็นสกรีนตัวอักษรสีทองนะครับสีทองแบบสวยงามมากเลยเขียนว่า Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง นะครับก็คือเป็นปีเจ็ดสิบสองอยู่บริเวณด้านข้างนะครับขณะที่บริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นหนังภายในบริเวณข้อเท้าเนี่ย heel counter เนี่ยก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังเหมือนกันนะครับจะมีหนังอยู่สองจุดก็คือบริเวณ heel counter แล้วก็ตัวแถบสามขีดซึ่งเป็นวัสดุที่ดีมากผ้าใบก็เป็นวัสดุที่ดีมากเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับมันจะตกแต่งด้วย overlay ครับก็คือเป็นแถบเนี่ย บริเวณตรงรูร้อยเชือกรองเท้านะครับบริเวณ toe guard ด้านหน้านะครับยาวๆเลยแล้วก็บริเวณส้นด้านหลังเนี่ย overlay ต่างๆเราเนี่ยนะครับจะเป็นหนัง suede หนัง suede ที่เป็นแบบเหมือนหนังกลับเก่าๆนะครับก็ทำให้รองเท้าเนี่ยมันเพิ่มความคลาสสิกเข้าไปอีกนะตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยผมชอบนะลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางแล้วก็บุหนังนะครับข้างในจะบุเป็นตัวสกลาดนิดนึงนะแล้วก็ ตัวลิ้นอ่ะมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะตกแต่งแบบโบราณอ่ะเออเก่าๆนะมีสัญลักษณ์ตัวใบไม้ trefoil นะครับ trefoil นะครับแล้วก็เออเป็นปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอ่ะซึ่งคลาสสิกนะครับแล้วมันก็จะเล่นกับสีของตัวเส้นรองเท้าด้วยนะครับ ตัวลิ้นรองเท้ามีเจาะรูระบายอากาศเล็กๆไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นใส่แล้วมันก็จะไม่อึดอัดนะครับตัว soft soft จะเป็นสีเหลืองนะ soft สีเหลืองแล้วก็มีความนุ่มผมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันนุ่มนะโฟมเนี่ยไม่ได้นุ่มมากนะครับเดี๋ยวไปว่ากันแต่ soft เนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ติดกับรองเท้าเลยนะไม่สามารถถอดได้นะครับตัวชั้นกลางชั้นกลางจะเป็น อี วี เอ โฟมครับเป็นโฟม อี วี เอ ที่แบบ จะบอกว่าแข็งได้ไหม <laughs> เออแข็งก็ได้เออเป็นโฟมที่มีมีความแบบเอามือกดแล้วมันก็จะแข็งอ่ะชั้นบนก็จะเป็นเหมือนเป็นโฟมนะเป็นลักษณะโฟมเลยแต่ชั้นล่างเนี่ยเป็นโฟมที่นุ่มกว่าคล้ายๆเส้นสีเหลืองๆเนี่ยที่ทุกท่านเห็นนะครับมันจะเป็นโฟมเหมือนแผ่น insole นะครับแต่ตรงกลางที่เป็นสีขาวเนี่ยก็จะเป็นแผ่นโฟม อี วี เอ นะมีความแข็งเลยล่ะ <laughs> เหยียบแทบไม่ลงเลยนะแต่ว่าเวลาใส่น้ำหนักลงไปเนี่ยมันก็จะสามารถยุบตัวได้นะครับพอใส่จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกแข็งขนาดนั้นนะเป็นรองเท้าที่อาจจะไม่ได้ใส่สบายมากนุ่มสบายมากขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ถือว่าผมผมเอาไปใส่มาในงานรับปริญญาพี่นะครับก็ใส่แบบเดินได้ทั้งวันนะครับถือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง คู่นี้นะมาดูที่ Outsole นะครับ Outsole ทำจากยางนะเป็นตัวชั้นยางเลยแล้วก็ทำเป็นแบบบั้งๆอ่ะเออเมื่อก่อนแบบรองเท้าวิ่งเป็นกันอย่างนี้เนาะ ทำเป็นแบบบั้งๆบั้งๆแบบซ้อร่องนะครับซ้อร่องแล้วก็เป็นยางที่บอกเลยว่ามีความหนาแล้วก็มี texture ในแต่ละในแต่ละช่องเนี่ยแบบสากๆนะครับเอาไว้ยึดเกาะด้วยนะแล้วก็มีกลมๆผมไม่แน่ใจว่ามันคือทำเป็นเหมือนรอยตัวปุ่มสตาร์ทหรือเปล่า <laughs> ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะเราอาจจะไม่ได้มีเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน sneaker โดยตรงนะครับก็เลยเอาตามที่เข้าใจแล้วกันนะก็จะเป็นแบบสากๆแล้วก็เป็นบ้าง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 ไว้นะครับตัวนี้ยึดเกาะดีมากนะครับแล้วก็มีความเหนียวหนาแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีความทนทานสูงเลยนะครับแต่ว่า มีน้ำหนักแหละรองเท้าค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับมันก็จะแบบหนาๆแข็งๆหน่อยนิดนึงนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง คู่นี้นะ ในแง่ของการใช้งานนะครับของการใช้งานเนี่ยผมบอกกันเลยว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วหล่ออ่ะเออมีใครไม่ชอบมั่ง แล้วที่สำคัญคือมันมีหลายสีมากๆนะครับมีหลายสีมากๆเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูนะสีนี่แบบโหแมทสีสารพัดจับสีเอามาคู่กันจนแบบ เลือกไม่ถูกนะตอนเปิดตัวเนี่ยผมเรียกได้ว่าแทบอยากจะซื้อตั้งแต่แรกๆแล้วนะแต่ที่ช้าเนี่ยเพราะว่า ลังเลก่อนนะลังเลเรื่องสีเพราะว่ามันเยอะจริงๆสวยทุกสีเลยนะจะซื้อให้หมดสัก สามสี่ คู่ซะดีไหมเนี่ยก็แบบเออสิ้นเปลืองเกินไปเก็บตังค์ไว้ซื้อรองเท้าวิ่งสักนิดหนึ่งนะครับก็เลยเออ เอาสีนี้แหละ สีนี้นะครับที่มันแบบผมว่ามันใส่ง่ายนะครับ ใส่ง่ายแล้วก็สามารถเข้ากับทุกชุดได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นแบบใส่เป็น casual นิดนึงก็ได้นะครับ จะเป็นจับคู่กับรองเท้าสแล็กนะครับ ให้ดูแบบเรียบๆหรูๆก็ได้นะ ใส่คู่กับพวกกางเกงจ็อกเกอร์ให้เป็นแบบแนวสปอร์ต ใส่กับขาสั้นก็ดูดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยแต่งตัวง่ายนะครับ สีมีทั้งสีแสบสันเหลืองเขียวแดงน้ำเงิน หรือว่าจะเป็นสีโทน earth tone สีเขียวเข้มๆนะครับ สีเทา เทาก็มีหลายสีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามแต่รสนิยมของท่านที่ชอบเลยนะครับ อันนี้ชอบมากๆ ส่วนการใส่นะ เน้นตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เรื่องไซส์นะครับ เรื่องไซส์เนี่ย โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่มีเท้าค่อนข้างกว้างเนื้อเท้าเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ อย่าง Samba เนี่ย Samba ผมใส่ตรงไซส์คือ เก้า ยู เอส นะครับ เก้า ยู เอส แต่ว่าเท้าก็ยังแคบนะ แต่ขณะที่ เอส แอล เจ็ดสิบสอง ผมอยากแนะนำให้ทุกคนลดไซส์ลงมาครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง อยากให้ลดไซส์ ถ้าไม่มีโอกาสลองนะ แต่ถ้าได้มีโอกาสไปลองก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีโอกาสลองอยากสั่งออนไลน์ในแอปพลิเคชัน Adidas เนี่ย ลดไซส์ครับ เชื่อผมนะ ผมใส่คู่นี้คือ แปดจุดห้า ยู เอส ก็คือ แปด ยู เค อ่า ถ้าไซส์แบบ Adidas ก็คือ แปด ยู เค แปดจุดห้า ยู เอส ยี่สิบหกจุดห้า เซน ก็คือลดลงมา ศูนย์จุดห้า ลดลงมา ศูนย์จุดห้า เนี่ย หน้าเท้าก็ยังเหลือแบบนิ้วกดได้ แล้วก็ ยังแบบไม่ได้กระชับอ่ะ คือมันเป็นเหมือนไซส์ที่พอดีอะครับ พอลดนะ ต้องลดไซส์ลงมานะครับ ลดไซส์ลงมา เพราะว่าด้วยความยาวของเท้านะครับ soft มันถอดไม่ได้นะ ถอดมาวัดให้ดูไม่ได้ ความยาวก็ดี toe box กลางเท้าหลังเท้ามันค่อนข้างกว้างและใส่สบาย ผมเลยแนะนำว่าลดไซส์ เพราะว่า ลองใส่ตรงไซส์ เก้า ยู เอส แล้วเนี่ย หลวม <laughs> หลวมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อย่าลืมนะ ลดไซส์ แต่ถ้ามีโอกาสก็ไปลองดูก่อนก็ได้นะครับ ลองไซส์ดูก่อนอีกทีหนึ่งนะ มาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับเจ้าตัว Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวภาษาไทย เดี๋ยวภาษาอังกฤษ เอส แอล เจ็ดสิบสอง คู่นี้นะครับ อันดับแรกเลยแน่นอนหน้าตาครับ นี่ดูดิ หน้าตาดีไซน์มันดูแบบเก๋าอ่ะ มันดูเก๋า มันดู คือผมเป็นคนชอบรองเท้าที่แบบ รองเท้า sneaker ที่มันแบบย้อนยุคอ่ะ โอสคูลนิดนึง อย่างแบบที่ผมมีก็ Vomero ไฟว์ นะครับ New Balance พวกตระกูล เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ตระกูล Made ยู เอส เอ นะครับ เก้าเก้าศูนย์ มี วี ห้า มี เก้าเก้าสาม นะครับ มี เก้าเก้าศูนย์ V V อะไรวะที่มี วี สาม นะครับ คือมันจะดูเก่าๆอย่างนั้นอ่ะ เออ ที่ผมชอบ หรือว่า ASICS ASICS เอส ที รุ่นอะไรจะไม่ได้ละ เออ มียังไม่ได้รีวิวนะครับ เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ASICS รุ่นหนึ่ง คือชอบความเก๋า ชอบความดีไซน์ที่มันใส่แล้วมันดู คลาสสิกนะครับ ดูว่าเขาเรียกว่าอะไร ดูย้อนยุคก็จริง แต่มันดูไม่เอาอะครับ มันเป็นรองเท้าย้อนยุคที่ดูทันสมัยนะครับ แล้วก็สามารถจับคู่กับการแต่งตัวได้ง่ายนะครับ ใส่ อะไรก็ได้นะครับ กับรองเท้าคู่นี้นะ รวมไปถึงความสวมใส่ที่ สมมุติถ้าเอาเรื่องความสบายนะครับ ความสบายเนี่ย ผมให้สักเจ็ดละกัน เจ็ดจุดห้า ก็ได้อ่ะ มันเป็นรองเท้า sneaker คือด้วยความที่ผมมีพวก New Balance เก้าเก้าศูนย์ ด้วยมีอย่าง Vomero ไฟว์ ด้วยอะไรพวกเนี้ยซึ่งพวกนั้นมันโคตรใส่ใส่โคตรสบายอ่ะแต่ตัวเนี้ยด้วยที่มันเป็นเทคโนโลยีย้อนยุคจัดๆนะครับตัวชั้นกลางอะไรมันก็เป็น อี วี เอ โบราณอ่ะเออเพราะฉะนั้นมันเลยแบบไม่ได้นุ่มขนาดนั้น ความนุ่มที่ผมสัมผัสได้เนี่ยมันน่าจะนุ่มจากตัว soft insole ด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นในเรื่องความ ใส่สบายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้สบายมาก ก็ค่อนข้างดีแต่ไม่ได้ถึงกับดีมากครับกลางๆแต่ไม่แย่นะครับงงไหมเป็นความสบายกลางๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการสวมใส่เนี่ยผมว่ามันก็ยังพอสวมใส่ได้แบบเดินสบายๆทั้งวันนะครับแต่ อาจจะแบบอาจจะถ้าเดินหรือว่ายืนทั้งไว้ทั้งวี่ทั้งวันนานๆจริงๆเนี่ยหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศที่จะต้องเดินเยอะๆทั้งวี่ทั้งวันจริงๆผมว่าอาจจะเลือกรองเท้าที่มันสบายกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาไปเที่ยวในชีวิตประจำวันปกติเดินห้างหรือว่าไปต่างจังหวัดมีขับรถลงเที่ยวอะไรบ้างอย่างเงี้ยผมว่าตัว เอส แอล เจ็ดสิบสอง ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนนะครับข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือในเรื่องของการใส่ที่มัน ความสบายที่ผมจะพูดถึงตอนนี้มันเป็นเรื่องเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะไซส์ของมันละกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งผมยังเชื่อว่ามันต้องลดไซส์นะต้องลดลงมา ศูนย์จุดห้า ถึงจะใส่ได้พอดีนะครับแล้วก็พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่อึดอัดเลยเป็นรองเท้าที่แบบใส่เข้าไปแล้วเหลือพื้นที่เยอะทำให้เวลาใส่แล้วไม่อึดอัดนะครับการระบายอากาศก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับระบายอากาศได้ดีเพราะฉะนั้นการใส่รองเท้าคู่นี้ก็ไม่เจอปัญหาความร้อนสะสมหรือว่าอับชื้นแต่อย่างใดนะครับสำหรับเจ้าตัว เอส แอล เจ็ดสิบสอง คู่นี้นะครับมาถึงข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับข้อที่ควรสังเกตนะครับอันดับแรกเลยก็อาจจะเป็นเรื่อง ทางการทำความสะอาดแล้วกันครับอย่างที่บอกว่ามันมีพื้นที่ผมคิดว่ากว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรองเท้าเนี่ย ตรง overlay รอบๆนะครับทั้งตัว toe guard ด้านหน้าก็ดีด้านหลังก็ดีเนี่ยมันเป็นหนัง suede นะครับเป็นหนัง suede ที่เป็นลักษณะหนังกลับนะครับเพราะฉะนั้นข้อด้อยของหนัง suede เนี่ยมันคือสกปรกง่ายครับสกปรกง่ายทำความสะอาดยากนะครับแล้วก็เวลาเปื้อนน้ำเปื้อนคราบโคลนคราบดินเนี่ยมันจะฝังเกาะนะครับแต่แน่นอนล่ะ เห็นอยู่ตั้งนานแล้วใช่ไหมสองกระป๋องนี้นะสองกระป๋องนี้ช่วยท่านได้ครับก็คือเริ่มจากตัว Bazooka Protector Spray ก่อนนะครับเป็นสเปรย์กันน้ำกันคราบสกปรกนะครับก่อนที่ผมจะใช้เนี่ย ผมก็ทำการพ่นก่อน นะครับพ่นรอบๆเลยทั้งตัวผ้าใบเองก็ดีแล้วก็อาจจะเน้นย้ำตรงตัวหนัง suede นะครับพ่นห่างๆนะครับให้รอบให้ทั่วแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นพ่นซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับพ่นซ้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันแล้วก็เอาไปใส่นะครับอันนี้บอกก่อนเลยว่า เจ้าตัวสเปรย์กันน้ำนะครับ Bazooka Protector เนี่ยช่วยได้จริงๆนะช่วยได้นะครับเพราะว่าอย่างพวกตัวผ้าใบเนี่ยมันจะทำให้น้ำแบบ น้ำไม่เกาะพูดง่ายว่าถ้ามีคราบน้ำอะไรอื่นๆเนี่ยมันอาจจะแบบตกลงมาแล้วก็ไหลผ่านไปเลยนะครับส่วนคราบสกปรกเนี่ยตามหนัง suede เนี่ยเมื่อฉีดแล้วเนี่ยมันอาจจะติดได้ครับแต่ว่ามันทำความสะอาดออกได้ง่ายนะครับด้วยอะไรล่ะ ด้วย Bazooka Cleaner อีกนะครับ Bazooka Cleaner เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนื้อโฟมนะครับเป็นเนื้อโฟมเป็นสเปรย์เนื้อโฟมนะครับเราสามารถหลังจากการใช้หรือว่าใช้มาสักระยะหนึ่งก็ได้นะครับก็คือบีบโฟมบนแปรงอ่อนๆนะครับแล้วก็แปรงเบาๆนะครับแปรงขนอ่อนนะแปรงเบาๆรอบๆที่เราต้องการทำความสะอาดมันก็จะล้างนะครับชำระคราบสกปรกออกไปได้อย่างง่ายๆนี่คือ คำตอบของคำถามที่ว่าคุณแป๊บดูแลรองเท้ายังไงให้มันดูใหม่เสมอก็ด้วยผลิตภัณฑ์ bazooka ทั้งสองกระป๋องนี้นั่นเองนะครับ ส่วนส่วน Protector เนี่ยบอกกันเลยนะครับว่า เวลาพ่นแล้วเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าไม่ได้โดนน้ำกระเซ็นโดนฝนโดนอะไรเนี่ยอาจจะหกสิบวันก็ได้แล้วก็พ่นซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับเพราะว่าใช้เองแล้วก็ใช้ดีจริงๆเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตในส่วนอื่นๆนะครับก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความสวมใส่สบายความหนักของมันเนี่ยอาจจะมีผลนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ชินกับรองเท้าที่มันแบบไม่ได้นุ่มมากนะเพราะว่าตัวพื้นยางอย่างที่บอกมันเป็นพื้นยางเทคโนโลยีเมื่อห้าสิบปีที่แล้วครับเออมันก็เลยอาจจะให้ความรู้สึกที่แบบยังยังมีความแน่นแข็งอยู่บ้างแต่ว่าบอกเลยว่าตัวซอฟต์เขาทำดีครับเพราะฉะนั้นใส่แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นุ่มสบายถ้าใครที่ชอบ นุ่มติดนุ่มจัดๆเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจกับ เอส แอล เจ็ดสิบสอง นะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบเออ ไม่ได้ติดนุ่มมากฉันจะต้องสบายอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะเปลี่ยนบ้างนะครับอยากจะเท่อยากจะหล่อเนี่ยผมว่า เอส แอล เจ็ดสิบสอง เนี่ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ มาสรุปส่งท้ายนะครับเรื่องสำคัญที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือเรื่องราคานั่นเองนะครับสำหรับราคาจำหน่ายของ Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง คู่นี้นะครับจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท โอ้โห นี่แหละอันนี้แหละเคาะเลยกูอันนี้แหละคือจุดแข็งจุดเด่นนะครับ สามพันแปดร้อย บางท่านก็อาจจะมองว่าราคาก็จะค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับแต่ผมจะบอกว่า สามพันแปดร้อย เนี่ยราคา ราคาจับต้องได้ง่ายครับราคาจับต้องได้สบายๆนะอย่างที่ผมบอกกับผมยังอยากซื้อสีสีแบบจี๊ดๆอีกสักคู่เลยแบบสีเขียวไหมหรืออาจจะเป็นน้ำเงินอีกสักคู่เอาไว้ใส่สลับนะครับเพราะว่าราคามันไม่สูงเกินไปนะครับราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับเมื่อเทียบกับ รองเท้าที่มันเป็น sneaker ย้อนยุคในสมัยนี้นะครับ Vomero ไฟว์ นี่เท่าไหร่ หกพัน นะ อ่า New Balance New Balance ต่อให้เป็นรุ่นรุ่นที่แบบไม่ได้แพงมากอย่าง สองพันสอง อาร์ เนี่ยก็ ห้าพัน กว่าบาทไหมผมจำไม่ได้เออแต่ถ้าเป็นพวก Made in อ่ะคือ แปดเก้าพัน ไงเออแต่ว่า เอส แอล เจ็ดสิบสอง เนี่ยราคาผมใช้คำว่าแค่ได้ไหมแค่ สามพันแปดร้อย ครับหาซื้อได้ง่ายนะครับจับต้องได้ง่ายมากแล้วก็หล่ออ่ะ สามพันแปดร้อย แล้วแลกความหล่อขนาดนี้ผมว่านี่คือ รองเท้า sneaker แห่งปีที่ผมชอบที่สุดของปีนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตาม Adidas Shop Store ทั่วไปนะครับอย่างคู่นี้ผมก็ได้จาก Adidas เวสเกตนะครับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ flagship ที่เซ็นทรัลเวสเกตก็ต้องขอบพระคุณพนักงานด้วยนะ ไม่รู้ว่าพนักงานท่านนั้นจะมาดูคลิปนี้หรือเปล่านะครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนั้นไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อนะ แต่ว่าวันนั้นอยากไปลอง อยากไปลองสีลองอะไรต่างๆ แต่การให้บริการของท่านนั้นเป็นสุภาพสตรีนะครับ บริการได้ดีเยี่ยมจริงๆ ผมขอชมเชย ผมไม่รู้จักชื่อนะ ไม่ได้ถามชื่อไปนะครับ ขอขึ้นภาพให้ดูแต่ว่าปิดหน้าแล้วกันนะ พนักงานท่านนี้คือบริการดีมาก รวมถึงพนักงานท่านอื่นๆที่สาขาเวสเกตผมก็ขอชมเชยครับ ทุกครั้งที่เข้าไป ให้บริการได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆนะครับ อันนี้ต้องชมเชยไปยัง Adidas ประเทศไทยด้วยนะครับ พนักงานของท่านดีและก็น่ารักทุกคนจริงๆนะครับ ก็ เปลี่ยนบรรยากาศครับถือว่าคลิปนี้ได้เปลี่ยนบรรยากาศมาพูดคุยเกี่ยวกับรองเท้า sneaker กันบ้างสักคลิปแล้วกันนะครับ จริงๆมีหลายคู่นะ อาจจะเอามาสลับรีวิวให้ฟังบ้างแล้วกันนะครับ ก็ยังไงหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่เคยใช้งาน หรือว่าคิดเห็นอย่างไรกับรองเท้า Adidas เอส แอล เจ็ดสิบสอง คู่นี้ก็มาช่วยคอมเมนต์ด้านล่างนิดนึงครับ แชร์ประสบการณ์ว่าเอ้ยสวยไม่สวยยังไงชอบไม่ชอบยังไง ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างลองมาแชร์กันครับว่าคุณคิดอย่างผมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทุกท่านที่ผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรู้บ้างไม่รู้บ้าง by Papziza นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ หล่อจริงๆนะ ไปตามผมมาครับ